ผมว่าคนที่ทำธุรกิจในประเทศไทยนะครับ โดยเฉพาะในด้านนวัตกรรมเนี่ย ผมว่าหลายคนน่าจะเคยประสบพบเจอกับเรื่องราวสิ่งที่เกิดขึ้นกับหัวข้อที่ผมพาดวันนี้นะครับ อย่างแบรนด์ Hatari ซึ่งการตั้งชื่อแบบนี้เนี่ยมันทำให้ดูเหมือนว่ามันไม่ใช่แบรนด์ไทยนะครับ ผมว่าในยุคแรกๆเนี่ยแทบจะน้อยคนนะครับที่จะรู้ว่า Hatari คือแบรนด์ของประเทศไทยจริงๆ มันเป็น mindset อะไรที่น่าสนใจมากๆสำหรับคนไทยนะครับ ส่วนตัวผมเองก็เคยประสบพบเจอ เคยทำงานในอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์ พอบอกว่าเป็นซอฟต์แวร์ของประเทศไทยเนี่ย โอ้โห feedback มันคนละเรื่องกับการบอกว่าเป็นซอฟต์แวร์ของต่างชาติ ซึ่งบางครั้งเนี่ยอาจจะทำงานได้เหมือนกันด้วยซ้ำนะครับ วิธีการแก้ไขในตอนนั้นเนี่ยทางทีมงานที่บริษัทผมเองก็แก้เกมด้วยการใช้วิธีเดียวกับ Hatari นะครับ ก็คือไม่ต้องบอกว่าเป็นซอฟต์แวร์ของประเทศไทย มีการเจรจากับ partner ที่เป็นชาวไต้หวัน แล้วก็ให้เขาบอกว่าเป็นซอฟต์แวร์ part หนึ่งในบริษัทของเขาที่มาจากไต้หวัน มุมมองต่างๆเนี่ยเปลี่ยนไปเลยนะครับ requirement อะไรต่างๆเนี่ยก็ลดน้อยลงพอบอกว่าเป็นชาวต่างชาติทำไม่วุ่นวายเหมือนกับบอกว่าเป็นคนไทยทำซึ่งผมว่านี่คือ ดี เอ็น เอ หลักอย่างหนึ่งนะครับที่มันมีปัญหาอยู่กับประเทศไทย เราเห็นหลายประเทศที่เปลี่ยนแปลงตัวเองจากประเทศที่เคยยากจนบอบช้ำจากสงครามจนกลายมาเป็นผู้นำเศรษฐกิจและเทคโนโลยีของโลกได้ มันมีจิ๊กซอว์ที่สำคัญชิ้นหนึ่งที่ผมคิดว่ามันเป็นเหมือน secret sauce เลยนะครับที่อยู่ในตัวของคนชาติเหล่านั้น และเป็นพลังขับเคลื่อนที่มันมองไม่เห็น แต่ทรงพลังอย่างมหาศาล สิ่งนั้นก็คือ ดี เอ็น เอ ของความเป็นชาตินิยมนั่นเองพอดแคสต์วีนี้จะมาชวนคุยเจาะลึกกันในเรื่องนี้นะครับกับตัวอย่างเคสของธานินทร์กับ Hatari ไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Talk. Talk more than a geek.
สวัสดีครับผมดลธราดลจากดล Blog นะครับและนี่คือรายการ Geek Talk วันนี้จะมาชวนคุยในหัวข้อหนึ่งนะครับหลังจากที่ผมปล่อยเรื่องราวของธานินทร์ไปเนี่ยโอ้โหได้รับ feedback ดีมากๆนะครับคนเข้ามาฟังเยอะแล้วก็มาคอมเมนต์กันอย่างมหาศาลนะครับวันนี้จะมาชวนคุยจุดประเด็นเรื่องหนึ่งนะครับอาจจะเป็นความคิดของผมเอง หรือใครที่เห็นด้วยก็ลองคอมเมนต์เข้ามานะครับหรือไม่เห็นด้วยก็ลองพูดคุยถกเถียงกันมาได้นะครับผมว่ามันเป็นเรื่องที่น่าสนใจเรื่องหนึ่งนะครับอย่างที่กล่าวไปนะครับว่าเรามักจะเห็นภาพความสำเร็จของประเทศยักษ์ใหญ่ที่บอบช้ำมากๆอย่างเกาหลีใต้ไต้หวัน หรือแม้กระทั่งญี่ปุ่นนะครับซึ่งเมื่อเราลองวิเคราะห์ปัจจัยถึงความสำเร็จเหล่านี้เนี่ยเรามักจะพูดถึงเรื่องผู้นำที่เก่งมีวิสัยทัศน์นโยบายภาครัฐที่ส่งเสริมการลงทุนการเมืองที่มีเสถียรภาพหรือการศึกษาที่แข็งแกร่งซึ่งแน่นอนว่าปัจจัยเหล่านี้มันคือส่วนประกอบที่สำคัญมากๆนะครับแต่ว่ามันมีอีกจิ๊กซอว์หนึ่งที่ผมกล่าวไปข้างต้นนะครับเป็นจิ๊กซอว์สำคัญมากๆเป็น Secret Sauce ที่อยู่ในตัวของคนในชาติเหล่านั้นนั่นก็คือ ดี เอ็น เอ ของความเป็นชาตินิยมนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าชาตินิยมในที่นี้เนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าการข้างชาติแบบสุดโต่งหรือการดูถูกชาติอื่นนะครับแต่มันหมายถึงความรู้สึกร่วมกันของคนในชาติที่พร้อมจะสนับสนุนผลิตภัณฑ์หรือของของประเทศตัวเองนะครับเพื่อสร้างความแข็งแกร่งจากภายในและเติบโตไปพร้อมๆกัน ให้ลองนึกภาพตามนะครับ ประเทศอย่างเกาหลีใต้ย้อนกลับไปในยุคหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ประเทศแทบจะแตกสลาย ประชาชนแทบจะขาดการศึกษานะครับ ยากจนติดอันดับต้นๆของโลก เริ่มต้นแบรนด์อย่าง Samsung แอล จี ที่ตอนแรกเป็นเพียงบริษัทเล็กๆที่ผลิตสินค้าอิเล็กทรอนิกส์คุณภาพธรรมดาธรรมดานะครับ สมมติว่าลองเทียบกับแบรนด์จากญี่ปุ่นหรืออเมริกาในตอนนั้น ก็เทียบไม่ติดเลยนะครับ แต่คนเกาหลีใต้กลับเลือกที่จะกัดฟันใช้สินค้าของพวกเขาเอง พวกเขายอมจ่ายเงินเพื่อซื้อทีวี ตู้เย็น หรือเครื่องซักผ้า ซึ่งอาจจะไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดในตลาด แต่พวกเขารู้ดีว่าเงินทุกวอนที่พวกเขาจ่ายไปมันไม่ได้หายไปไหนนะครับ แต่มันจะกลับไปเป็นทุนให้บริษัทเหล่านี้ได้ทำการวิจัยและพัฒนาสินค้าของตัวเองให้ดีขึ้น หรืออย่างวงการรถยนต์นะครับ แบรนด์อย่าง Hyundai ในช่วงแรกๆผมเคยเล่าเรื่องประวัติของ Hyundai ไปแล้วนะครับ ถูกล้อเลียนมากมายนะครับว่าเป็นรถกระป๋องที่คุณภาพไม่น่าไว้วางใจ แต่ด้วยแรงสนับสนุนจากคนในชาติที่ไม่เคยทอดทิ้งก็ทำให้ Hyundai มีลมหายใจ มีเงินทุนไปพัฒนาเทคโนโลยี จนวันนี้เนี่ยกลายเป็นผู้ผลิตรถยนต์ระดับโลกที่ได้รับการยอมรับไปทั่ว พลังของการสนับสนุนผลิตภัณฑ์คนในชาติกันเองนี่เลยนะครับ ที่ทำให้บริษัทเล็กๆในวันนั้นเนี่ยเติบโตขึ้นมาเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ หรือที่เรียกว่าแชโบที่เป็นหัวหอกทางเศรษฐกิจเกาหลีใต้ในวันนี้ได้ ลองขยับมาดูที่จีนกันบ้างนะครับ เราทุกคนคงจำภาพของสินค้า Made in China ในอดีตได้ ที่มักจะถูกมองว่าเป็นของราคาถูกคุณภาพไม่ดี แต่ด้วยความภาคภูมิใจในชาติและจำนวนประชากรที่เป็นตลาดมหึมา คนจีนก็พร้อมที่จะสนับสนุนแบรนด์ของตัวเองอย่างเต็มที่ จนทำให้แบรนด์อย่างหัวเว่ยสามารถก้าวขึ้นมาท้าชิงบัลลังก์ผู้นำด้านเทคโนโลยีโทรคมนาคมกับบริษัทยักษ์ใหญ่จากชาติตะวันตกได้ หรือแบรนด์ทีวีอย่างไฮเซนที่กลายเป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของฟุตบอลโลก หรือแม้กระทั่งแบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าที่กำลังพังอาจขึ้นมามากมาย ก็ล้วนแล้วแต่มีจุดเริ่มต้นมาจากการสนับสนุนของคนในชาติแทบจะทั้งสิ้น ปรากฏการณ์นี้เนี่ยมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่สินค้าที่จับต้องได้นะครับ ในเวียดนามหรือเกาหลีใต้ พวกเขามีบริการทางเทคโนโลยีที่เป็นของตัวเองแทบจะครบวงจร ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซ แอปพลิเคชันส่งข้อความ หรือแม้กระทั่ง Search Engine ของตัวเองที่สามารถยืนหยัดต่อสู้กับยักษ์ใหญ่จากอเมริกาได้อย่างสมศักดิ์ศรี พอเล่ามาถึงตรงนี้นะครับคำถามสำคัญที่ย้อนกลับมาหาพวกเราก็คือ แล้วประเทศไทยเราล่ะ เรามีศักยภาพที่จะทำแบบนั้นได้ไหม ส่วนตัวผมนะครับเชื่อสุดหัวใจเลยนะครับว่าพวกเราทำได้นะครับ คนไทยมีความสามารถไม่แพ้ชาติใดในโลก เรามีคนเก่งมากมาย มีวิศวกรฝีมือดีมากมาย มีนักออกแบบที่มีความคิดสร้างสรรค์ แต่ปัญหาที่เปรียบเสมือนกำแพงที่มองไม่เห็น มันอาจจะอยู่ที่ mindset หรือทัศนคติของพวกเราคนไทยด้วยกันเองนะครับ ที่มีต่อผลิตภัณฑ์ของคนไทยด้วยกัน ซึ่งแน่นอนนะครับ เรื่องนี้ก็ทำให้ผมนึกถึงแบรนด์ไทยในตำนานอย่างธานินทร์นะครับ ซึ่งสำหรับคนรุ่นใหม่อาจจะไม่คุ้นชื่อ แต่สำหรับคนรุ่นพ่อรุ่นแม่ของเราเนี่ย ธานินทร์คือราชาเครื่องเสียง คือแบรนด์วิทยุและโทรทัศน์สัญชาติไทยแท้ๆ ที่เคยโด่งดังและมีคุณภาพที่ได้รับการยอมรับอย่างสูง ถ้าเรามองย้อนกลับไปในไทม์ไลน์ ธานินทร์ถือกำเนิดขึ้นมาในยุคที่ไล่เลี่ยกับการตั้งไข่ของ Samsung หรือ แอล จี เลยด้วยซ้ำนะครับ มันหมายความว่า แบรนด์อย่างธานินทร์เนี่ยก็มีจุดเริ่มต้นที่ไม่ต่างกันเลย แต่สิ่งที่ต่างกันเนี่ยอาจจะเป็นแรงสนับสนุนในระยะยาว ในวันที่ธานินทร์อาจจะต้องการเงินทุนเพื่อไปพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ ให้ทัดเทียมกับแบรนด์จากญี่ปุ่นที่กำลังบุกตลาดอย่างหนัก แต่กลับไม่ได้รับการสนับสนุนจากคนในชาติมากเพียงพอ สุดท้ายแบรนด์ที่เปรียบเสมือนความหวังของวงการอิเล็กทรอนิกส์ไทยก็ค่อยๆเลือนหายไปตามกาลเวลา เหลือไว้แค่เพียงตำนาน แต่เรื่องราวยังไม่จบแค่นั้นนะครับ เพราะว่า ดี เอ็น เอ ของธานินทร์ก็ยังคงอยู่นะครับในปัจจุบัน บริษัทอย่างไทยฮาเบลอินดัสเทรียลจำกัด ซึ่งเคยเป็นโรงงานผู้ผลิตให้กับธานินทร์ได้สร้างแบรนด์โทรทัศน์ของตัวเองขึ้นมาใหม่ในชื่อ Altron ซึ่งนี่คือความพยายามครั้งใหม่ที่จะพิสูจน์ว่าแบรนด์ไทยก็สามารถแจ้งเกิดในตลาดที่มีการแข่งขันสูงได้ ตอนนี้เราก็ต้องมาติดตามกันนะครับว่า Altron จะสามารถเขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับวงการอิเล็กทรอนิกส์ของไทยได้สำเร็จหรือไม่ และผมว่ามันมีอีก case study ที่ชัดเจนและน่าสนใจมากๆ ที่แสดงให้เห็นถึงอุปสรรคด้านทัศนคติที่แบรนด์ไทยต้องเผชิญ นั่นก็คือแบรนด์ Hatari นั่นเองนะครับ ผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะเพิ่งมารู้ในช่วงไม่กี่ปีมานี้นะครับว่า Hatari เป็นแบรนด์ของคนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าด้วยชื่อที่ฟังดูคล้ายกับภาษาญี่ปุ่น ยุคแรกๆเนี่ยทุกคนต่างคิดนะครับว่ามันเป็นแบรนด์จากประเทศญี่ปุ่น ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอนนะครับ มันเป็นความตั้งใจของผู้ก่อตั้งที่เข้าใจถึงธรรมชาติของผู้บริโภคชาวไทยในยุคนั้นเป็นอย่างดีว่าหากใช้ชื่อไทยแท้ๆอาจจะทำให้การยอมรับในสินค้าประเภทเครื่องใช้ไฟฟ้ามันเป็นไปได้ยาก เขาจึงเลือกใช้ชื่อที่ทำให้ลูกค้ารู้สึกเชื่อมั่นในคุณภาพแบบญี่ปุ่น ซึ่งผลลัพธ์ก็คือ Hatari สามารถขายสินค้าได้อย่างถล่มทลาย กลายเป็นเจ้าตลาดพัดลมในประเทศไทย และพิสูจน์ให้เห็นนะครับว่าคุณภาพของสินค้าไทยมันไม่ได้ด้อยไปกว่าใครเลยนะครับ แต่กลับต้องอาศัยชื่อที่ไม่ใช่ไทยในการเปิดทาง และเรื่องราวแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในวงการเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ ในแวดวงเทคโนโลยีที่ผมกล่าวไปข้างต้นที่ผมทำงานอยู่เองก็ตามนะครับ ก็เจอปัญหานี้อยู่ตลอดเวลานะครับ ประเทศไทยเนี่ยมีบริษัทซอฟต์แวร์สัญชาติไทยเก่งๆมากมายที่สามารถพัฒนาโปรแกรมออกมาได้ทัดเทียมกับของต่างชาติ บางครั้งเมื่อนำมาเปรียบเทียบฟีเจอร์แบบหมัดต่อหมัดนะครับ หรือทดสอบประสิทธิภาพกันอย่างละเอียด ก็จะพบว่าแทบไม่มีความแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญเลย แต่เมื่อถึงเวลาต้องตัดสินใจซื้อลูกค้าองค์กร หรือแม้กระทั่งผู้ใช้งานทั่วไปเนี่ยกลับเลือกที่จะจ่ายเงินให้กับผลิตภัณฑ์จากต่างประเทศมากกว่า อาจจะด้วยความเชื่อมั่นในชื่อเสียงของแบรนด์ หรืออาจจะเป็นเพราะทัศนคติที่ฝังลึกว่าของนอกมันย่อมดีกว่าเสมอ สถานการณ์แบบนี้เนี่ยทำให้บริษัทเทคโนโลยีไทยหลายแห่งต้องใช้กลยุทธ์คล้ายๆกับ Hatari ทำก็คือพยายามสร้างแบรนด์ให้ดูเป็นสากลมากที่สุดทำทุกวิถีทางเพื่อไม่ให้ลูกค้ารู้สึกว่าเป็นสินค้าที่พัฒนาโดยคนไทย เพราะพวกเขารู้ดีว่าหากลูกค้าไม่มีอคติในเรื่องความเป็นไทย การนำเสนอขายหรือการให้สนับสนุนหลังการขาย มันก็จะง่ายขึ้นอย่างน่าประหลาดใจนะครับ ซึ่งผมว่าเรื่องนี้เนี่ยประสบการณ์คนในวงการนี้น่าจะเจอกันดีนะครับ มันเป็นเรื่องน่าเศร้าที่น่าคิดนะครับ ที่ความเป็นไทยซึ่งควรจะเป็นจุดแข็งและน่าภาคภูมิใจ กลับกลายเป็นจุดอ่อนที่มันต้องซ่อนไว้นะครับ คำถามคือแล้วทำไม ดี เอ็น เอ ความเป็นชาตินิยม ในเชิงสนับสนุนกันเองของประเทศเราเนี่ยมันถึงไม่เข้มข้นเท่ากับประเทศอื่นๆที่ผมยกตัวอย่างมานะครับ ผมว่าเรื่องนี้เนี่ยอาจจะต้องมองย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์ ประเทศอย่างญี่ปุ่นเกาหลีใต้เวียดนามหรือจีนล้วนเคยผ่านบาดแผลครั้งใหญ่ที่เกือบทำให้ชาติล่มสลายมาแล้วทั้งสิ้น ญี่ปุ่นพ่ายแพ้ในสงครามโลกและโดนระเบิดนิวเคลียร์ เกาหลีต้องเผชิญกับการถูกยึดครองและสงครามฆ่าล้างเผ่าพันธุ์กันเอง เวียดนามต้องต่อสู้ในสงครามที่ยาวนานและโหดร้าย ส่วนจีนก็ผ่านยุคที่ถูกเรียกว่าศตวรรษแห่งความอัปยศที่ถูกชาติตะวันตกและญี่ปุ่นรุกราน บาดแผลทางประวัติศาสตร์เหล่านี้เนี่ยมันได้หล่อหลอมให้เกิดความรู้สึกร่วมของการเป็นผู้ถูกกระทำและมันได้สร้างสำนึกของความเป็นชาติที่แข็งแกร่งขึ้นมาอย่างเข้มข้น พวกเขารู้ดีนะครับว่าหนทางเดียวที่จะทำให้ชาติกลับมายิ่งใหญ่และไม่โดนใครรังแกได้อีก คือต้องร่วมมือกันสร้างชาติจากภายในให้แข็งแกร่งซะก่อน ในขณะที่ประเทศไทยของเรานะครับ ผมว่าโชคดีมากๆที่เราไม่เคยตกเป็นอาณานิคมของใครอย่างสมบูรณ์ และไม่เคยผ่านสงครามครั้งใหญ่ที่ทำลายล้างประเทศจนหมดสิ้นแบบประเทศตัวอย่างที่ผมกล่าวไปนะครับ ความขัดแย้งส่วนใหญ่ของประเทศเรามักจะเป็นเรื่องความเห็นต่างทางการเมืองภายในประเทศ ซึ่งมันไม่ได้สร้างสำนึกร่วมในลักษณะเราไปปะทะกับเขาที่เป็นศัตรูจากภายนอก เหมือนกับที่ชาติอื่นๆเคยเผชิญ ดังนั้น ดี เอ็น เอ ความรักชาติของประเทศเราเนี่ยจึงอาจจะแสดงออกในรูปแบบที่แตกต่างออกไป แต่ส่วนตัวเองเนี่ยผมก็เชื่อนะครับว่าโอ้โหเราไม่ต้องเจอกับเคสแบบประเทศตัวอย่างกล่าวไปข้างต้นนะครับ ไม่ต้องเจอวิกฤตระดับถูกบุกรุกสงคราม ยึดประเทศ หรือฆ่าล้างเผ่าพันธุ์กันเอง ผมว่าเราเริ่มต้นสนับสนุนผลิตภัณฑ์หรือบริการของคนไทยได้นะครับ ไม่ได้เพียงแค่การซื้อของแต่มันคือการลงทุนในอนาคตของประเทศไทย ลองจินตนาการถึงวงจรแห่งการเติบโตเหล่านี้นะครับ เมื่อเราเลือกซื้อสินค้าไทยเงินก็จะหมุนเวียนอยู่ภายในประเทศ บริษัทไทยก็จะมีรายได้เพิ่มขึ้น เมื่อมีรายได้ เขาก็จะมีเงินทุนไปจ้างงานคนไทยเพิ่มขึ้น มีเงินไปลงทุนในการวิจัยและพัฒนา เพื่อสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ และปรับปรุงคุณภาพสินค้าให้ดียิ่งขึ้นไปอีก ซึ่งเมื่อสินค้ามีคุณภาพดีขึ้น มันก็จะสามารถแข่งขันในตลาดโลกได้ และเมื่อแบรนด์ไทยสามารถไปตีตลาดต่างประเทศได้สำเร็จ เงินตราต่างประเทศก็จะไหลเข้าประเทศเรา เศรษฐกิจโดยรวมก็จะเติบโตขึ้น ประเทศก็จะแข็งแกร่งขึ้น และสุดท้ายผลประโยชน์ทั้งหมดก็จะย้อนกลับมาสู่พวกเราทุกคนในรูปแบบของคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนั่นเอง ผมไม่ได้บอกว่าเราต้องเลิกใช้ของนอกทั้งหมดนะครับ หรือสนับสนุนของไทยทั้งๆที่คุณภาพมันยังไม่ดีพอ การแข่งขันที่เสรีเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่จะกระตุ้นให้ผู้ผลิตต้องพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ แต่สิ่งที่อยากจะชวนทุกคนมาลองทำก็คือการเปิดใจและการให้โอกาสนะครับ ครั้งต่อไปที่คุณจะเลือกซื้อทีวีสักเครื่อง ให้ลองมอง Altron เป็นอีกหนึ่งตัวเลือก ลองเปรียบเทียบคุณภาพและฟังก์ชันกับแบรนด์อื่นๆ โดยปราศจากอคติ หรือครั้งต่อไปที่องค์กรจะจัดซื้อซอฟต์แวร์ ลองให้โอกาสบริษัทซอฟต์แวร์ของไทยได้เข้าไปนำเสนอและพิสูจน์ตัวเองดูบ้างนะครับ เพราะทุกครั้งที่เราได้ให้โอกาสแบรนด์ไทย นั่นหมายความว่าเรากำลังมอบลมหายใจและมอบทุนให้กับพวกเขาได้เติบโต เหมือนกับที่คนเกาหลีเคยทำกับ Samsung และ Hyundai ในวันแรกๆนั่นเองนะครับ ซึ่งการสร้างชาติให้พัฒนาอย่างรวดเร็วและยั่งยืนเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับนักการเมืองหรือผู้นำเพียงอย่างเดียวนะครับแต่พลังที่แท้จริงเนี่ยมันอาจจะอยู่ในมือของคนไทยทุกคนก็เป็นได้นะครับการสนับสนุนแบรนด์ไทยคือหนึ่งในจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่จะช่วยผลักดันให้ประเทศของเราก้าวไปข้างหน้าได้อย่างแข็งแกร่งและเปลี่ยนจากประเทศผู้ซื้อเทคโนโลยีให้กลายมาเป็นผู้สร้างเทคโนโลยีให้ได้ในสักวันหนึ่งนั่นเองครับผม สำหรับเรื่องราวของ ดี เอ็น เอ ที่ประเทศไทยเราขาดหายไปในการสร้างชาติ อี พี นี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ ไลน์ แอดที่ แอท ธราดล แอท ที เอช เอ อาร์ เอ ดี เอช โอ แอล สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน อี พี นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมสวัสดีครับ